เห็นข่าว ว่า พี่ตุ้ยเสียแล้วนะ
อุบัติเหตุจากสิ่งที่มองไม่เห็นแน่นอน เขาอยากให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่เขาอยากให้เราเก็บอะไรบางอย่างที่เป็นต่างหน้าเขาไว้
ถ้าเรื่องตั้งใจก็คือเรื่องที่เขา จะขอแต่งงาน
สวัสดีค่ะ ปีใหม่กฤษณาฝึกกายค่ะ
สวัสดีครับโฟล์คผ่าดวงครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Ghost Diary บันทึกสุดท้ายที่คนตายอยากบอกนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของช่องมูไปเรื่อย Official ค่ะ เนื้อหาของรายการนะคะก็คือเราเนี่ยจะเป็นสื่อกลางให้กับคนเป็นได้ติดต่อกับคนตายค่ะ เพื่อให้คนที่จากไปแล้วเนี่ยได้กลับมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งกับคนที่ยังอยู่ และเหตุการณ์แรกที่เราจะมาแชร์นะคะ ก็คือเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้เอง เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน ปี 64 ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เรานะคะได้สูญเสียนักดนตรีชื่อดังไป นั่นก็คือคุณตุ้ยplaygroundค่ะ ด้วยอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์ แล้ววันนี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากคุณแอน แฟนของคุณตุ้ยค่ะ มาร่วมแชร์ มาพูดคุยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ และคุณแอนก็อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ขอต้อนรับคุณแอนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ให้คุณแอนแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างเป็นทางการ
ค่ะ ชื่อแอนประภัสสิริภูลในเมืองนะคะ
ก็อยากให้คุณแอนเล่าเหตุการณ์ว่ามันเป็นยังไงเกิดขึ้นยังไงให้ฟังหน่อยค่ะ
เหตุการณ์เกิดวันที่ 23 มิถุนา เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ พอดีว่าคืนนั้น แฟนไปคุยงาน แล้ว เราก็ติดงาน ที่แบบ ต้องทำงานเช้าต้องตื่นเช้า วันนั้นเราก็เลยไม่ได้ไปด้วย แล้วเราก็นอน คือขอไปนอนที่คอนโด 7 โมงนิดๆ แฟนก็ทักมาบอกว่ากลับแล้วนะ เราก็ด้วยความที่เราก็ตื่นมาประมาณสักแบบ8 โมง เราก็รู้สึกโกรธเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมกลับเช้าขนาดนั้น มันไม่ควรกลับเช้าขนาดนั้นอะประมาณนั้นค่ะ เราก็เลยตอนแรกกะจะไม่ตอบเพราะว่าโกรธอยากให้รู้ว่าโกรธมันรู้สึกมีความรู้สึกแบบเอ๊ะทำไมมันคิดถึงจัง ก็เลยตอบไปประมาณ9 โมงถ้าจำไม่ผิดนะคะว่าโอเค แล้วก็รายงานว่าเนี่ยกำลังเตรียมออกแล้วนะเดี๋ยว ต้องไปจัดบูธจัดอะไรอะไรประมาณเนี้ย ก็รายงานเขาจนประมาณถึงเที่ยงคือเหมือนเราจะรายงานกันอยู่แล้วเป็นปกติถ้าถึงบ้านแล้วอ่ะเขาจะถ่ายรูปส่งว่าถึงแล้วถึงบ้านแล้วแต่วันนั้นแค่ไม่ได้รายงาน เราก็รู้จักเพื่อนโทรมาบอกว่า เห็นข่าว ว่า พี่ตุ้ยเสียแล้วนะ แล้วก็แบบเป็นไปไม่ได้อ่ะเราก็เลยเฮ้ย โทรไปหา พ่อที่บ้าน บอกว่าป๋าขึ้นไปดูพี่ตุ้ยหน่อย แต่ในขณะนั้นก็สายก็เข้าตลอดว่าแบบเอ้ยพี่ตุ้ยวงplaygroundเสียอะไรงี้มาออกข่าวไทยรัฐแบบไม่ใช่หรอก ทีนี้ก็ confirm จากป๋าว่าพี่ตุ้ยไม่อยู่รถมอไซค์ก็ไม่อยู่ขึ้นไปดูบนห้องก็ไม่อยู่ แล้วในขณะเดียวกันประมาณเที่ยง 20นั่นแหละอยู่ในสายกับป๋า เหมือนมูลนิธิหรืออะไรเนี่ยแหละเขาก็มาหน้าบ้านพอดี ก็ confirm ว่าโอเค พี่ตุ้ยเสียแล้วหลังจากนั้นก็ ภาพดับไปเลย หลังจากนั้นจำอะไรไม่ได้แล้ว ค่ะก็คือช็อกไปเลยอะสติหลุดไปเลยก็ แต่เราก็ต้องไปสอนอเราก็ต้องไปรับศพเขาเราก็ต้องแต่ว่า จำไม่ได้แล้วว่าใครโทรมาหาบ้าง จำอะไรไม่ได้เลยก็คือไปขับรถไปคนเดียวเลยขับไปหยิกตัวเองไปตีตัวเองไปอะไรเงี้ยวันนั้น
วันนี้เราก็อยากจะมีอะไรอยากจะคุยอยากจะพูดคุยอยากจะ อะไรกับเขาใช่ไหมคะ
ก็ สบายดีไหม มีความทุกข์อะไรไหมอยากให้ทำอะไรให้ไหม อยากบอกอะไรไหม
พี่โฟกแบบนี้เราจะ สื่อสารกับเขาได้ใช่ไหมคะ
ได้แน่นอนครับ ตอนนี้ขอให้คุณแอนได้จุดธูปเชิญวิญญาณของพี่ตุ้ยก่อนนะครับ เอาคุณตุ้ยก่อนนะคุณตุ้ยเนี่ยดวงเนี้ย เป็นดวงที่เขาบอกว่า จริงๆแล้วเป็นดวงที่ผูกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นเหมือนเลขโค้ดลับ ว่าดวงนี้มีอะไรบางอย่างคุ้มครองอยู่ แต่ถามว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น อันนี้ผมยังยืนยันเลยว่า ไม่ใช่การสูญเสียที่ปกติ หมายความว่ายังไม่ถึงอายุขัยแน่ๆ เป็นการสูญเสียที่ไม่ปกติเพราะดูจากวันที่ตาย ไปผูกกับ สิ่งที่มองไม่เห็นอะไรบางอย่าง ซึ่งตรงจุดที่เสียชีวิตที่ตาย ดูจากดวงเนี่ย คาดว่าน่าจะมาจากอะไรบางอย่างที่ดลบันดาลด้วยซ้ำไปให้ บังตาหรือเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ครับ อันนี้ต้องถามก่อนว่าที่เขา ลงชันสูตรเนี่ยเหตุผลว่าเนื่องจากอะไรหลับในหรือว่าอะไร
เบื้องต้นนะคะก็คือคอหักกับ
เบื้องต้น แต่เขาไม่ได้บอกใช่ไหมว่าหลับใน
ศีรษะ
สาเหตุการเสีย
สาเหตุ
ผลยังไม่
ชีวิต
ยังไม่ออก
ออกแบบชัดเจนค่ะตอนนี้ทางคดียังไม่จบ
แต่ผมเชื่อเพราะว่าผมเชื่อว่าที่แน่นอนคือ เหมือนเขามีอะไรบังตามากกว่าอันนี้ดูจากดวงเกิดแล้วเขาบอกด้วยนะ
เขามาแล้ว
ถ้าจากกล้อง ก็คือ ไปเลย
ชนเข้าไปเลยใช่ไหม
ชนเข้าไปเลยไม่หลบอะไรมาอันนี้จากที่กล้องที่เห็นแบบจับสั้นๆนะคะ
ได้หักหลบอะไรมาไหม ในทุกก่อนหน้านั้นใช่ไหมตรงพุ่งเข้าไปเลยเหรอ
ก็คือตรงไปเลยแต่ว่ารถคันหน้าก็คือเขามาจอดเขาเข้ามาจอดทางซ้ายแล้วส่วนพี่ตุ้ยมาก็คือเข้าไปชนโดยที่ไม่มีการเบรก
นั่นแหละครับก็เชื่อว่ามาจากตัวตายตัวแทนนี่แหละ แล้วกี่โมงครับ
7:18เสียชีวิตค่ะจากกล้องวงจรปิด 7:04ก็คือรายงานเราว่าออกมาจากบ้านเพื่อนซึ่งวันนั้นก็คือมีการคุยงานกัน มีการดูบอลแล้วก็ซ้อมดนตรีกันด้วยใช่ค่ะก็อาจจะเป็นการหลับใน
ก็คืออยู่ในช่วงที่จิตเปิดแต่หลับในซะทีเดียวไหม คือในแง่ของหลักวิทยาศาสตร์ก็จะลงว่าดีว่าคือหลับในนะครับเพราะมันคือการหลับใน
ค่ะ
ถูกไหม แต่ว่าณวันนั้นที่เห็นก็คือว่าน่าจะเป็นตัวตายตัวแทน นะครับ
แล้วตอนนี้คือ พี่โฟกสัมผัสได้ไหมว่าพี่ตุ้ยเขามาอยู่ตรงนี้แล้วหรือเปล่า
มาครับเขาเข้ามาแล้วนะ
มาแล้วใช่ไหมคะ
เข้ามาแล้วเขายืนอยู่ ด้านนู้น
ตรงนี้
ใช่เขาอยู่ด้านนู้นเขาห่างออกไปหน่อยครับ แต่ว่าตอนนี้ลักษณะเข้ามาเหมือนเขาไม่ได้ใส่เสื้อนะ เข้ามาแบบเขาไม่ได้ใส่เสื้อ
แล้วพี่โฟกสัมผัสได้ไหมว่าพี่ตุ้ยเนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณแอนหรือเปล่า
ขออนุญาตจับมือทำการสื่อนะครับ เขาบอกว่าเขาเป็นห่วงนั่นแหละครับเหมือนยังมีห่วงอะไรบางอย่างอยู่ เหมือนเขามีห่วงอะไรบางอย่างอยู่แต่เขายิ้มนะ เหมือนยิ้มแล้วบอกว่าห่วงอะไรบางอย่างอยู่เป็นห่วง คือ character ตอนนี้เขาเหมือนเขาไม่ได้คนพูดเยอะ
ใช่ค่ะเขาเป็นคน
เขาไม่ได้คนพูดเยอะเขาพูดน้อยๆตอนนี้เขาบอกเขาเป็นห่วงเป็นห่วงเหมือนเขากำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ที่เขาตั้งใจแต่เขายังไม่ได้ทำไม่เสร็จทำไม่สำเร็จ
ใช่ เขาอยู่กับหนูตลอดเวลาไหมคะ
ไม่ครับ เขาจะมาไปไปเหมือนแบบว่าเขาไม่ได้ติดยึดติดขนาดนั้น เพราะตอนนี้เขาบอกเขามีห่วงอยู่หลายหลายอย่าง
เขา พี่แอนมีอะไรจะถามพี่ตุ้ยไหมหรือว่ามี อะไรที่ค้างคาอยู่ในใจที่อยากจะบอกไหมอย่างเงี้ยค่ะ
คืออยากถามพี่ตุ้ยว่า จริงๆอยากถามว่ามีอะไรค้างคากับเราไหมมีอะไรติดค้างที่อยากให้เราช่วยให้เราทำให้หรือเปล่า กับทั้งวงด้วยเราจะเป็นตัวแทนทำให้ก็คือบอกมาได้เลย
คือตอนเนี้ย สิ่งที่เห็นนะครับสิ่งที่เขาบอกมาเหมือนเขากำลัง เหมือนเขาตั้งใจจะไปสถานที่แห่งหนึ่ง เหมือนเขาตั้งใจไว้ถึงถามว่าได้นัดกัน ไว้อะไรหรือเปล่าทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขามีเรื่องตั้งใจจะทำอยากจะไปอยู่ ทำอะไรบางอย่าง
ถ้าเรื่องตั้งใจก็คือเรื่องที่เขา จะขอแต่งงาน
เขาแพลนไว้ว่าจะไปขอที่ไหนขออะไรด้วยคือเป็นเหมือนแบบไม่ใช่ที่แบบ ธรรมดาแบบที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยจิตเขายึดติดกับที่มากที่เป็นทะเล
อืม
ถึงถามว่านัดได้มีแพลนว่าก่อนที่เขาจะเสียเนี่ย จะไปไหนนัดกันว่าจะไปไหนหรือเปล่า
อืม
นี่คือสิ่งที่ติดค้างในใจเขา และเขาตั้งใจจะไปขอแต่งงานกับคุณแอนที่ริมทะเล นั่นคือภาพที่เขาคิดไว้
รู้แล้วว่า ก่อนตายเราจะไปชุมพรกัน
นั่นแหละครับที่เป็นทะเล
จำได้นะ
เขาบอกแบบนี้
เราจะไปอยู่2 อาทิตย์
ครับ
แต่เราไม่ได้ไป
นี่คือสิ่งที่ติดค้างในใจเขาส่วนหนึ่ง เหมือนเขาเป็นคนเตรียมการไว้เยอะ เขาก็เตรียมเหมือนเตรียมว่าแผนชีวิตเขาไว้ว่า เขาไม่ได้อยากอยู่ในเมืองนะหลังแต่งงานถ้ามีครอบครัวแล้ว เขาอยากจะบั้นปลายชีวิตคือไปอยู่ทะเลไปปลูกบ้านเล็กๆไปครอบครัวสงบสงบที่นั่นโดยไม่ต้องมาแบบ วุ่นวายนั่นคือสิ่งเขาคิดไว้แต่เขายังไม่ได้ลงมือทำ ยังทำไม่สำเร็จ นะครับ
แล้วพอ พี่ตุ้ยเขาทำไม่ได้เขามาประสบอุบัติเหตุก่อนแบบเนี้ยพี่แอนรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตยังไงต่อ ก็อยากถามเขาเหมือนกันว่า อยากให้ ยังไงต่อ
เขาอยากให้เรามีความสุข เขาเลือกอย่างนั้นเขาเลือกจะยอมรับ เขาชี้มาที่ข้อมือ เขาอยากให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแต่เขาอยากให้เราเก็บอะไรบางอย่างที่เป็น สิ่งที่ เขาเรียกว่าสิ่งที่เป็นต่างหน้าเขาไว้ ผมขอถามหน่อยว่าเขามีนาฬิกาที่เราเก็บไว้หรือสร้อยอะไรของเขาที่ เขารักอะไรไหม
เหมือนเขาเพิ่งสั่งนาฬิกานะคะไม่แน่ใจ
เพราะว่าเขาชี้มาที่ข้อมือ เขาอยากให้เราเก็บไว้นะ
ตอนนี้ก็คือพี่ตุ้ยก็คือจะยังอยู่นี่ยังไม่ได้ไปไหนใช่ไหมคะ
เขานั่งยืนอยู่นั่นแหละ
ไม่หนู
หมายถึงระยะ
จะถามว่า
ยัง
เวลา
ระยะเวลา
เลยยัง
ยัง
ประมาณได้ไหมคะว่าอีกนานแค่ไหนอะ ที่พี่ตุ้ยเขาจะยังอยู่
มีวิธีช่วยให้หลุดพ้นหรือว่าให้พี่เขาไปแบบทางสว่างอะไรแบบนี้ไหมพี่โฟก
คือด้วยชะตาเกิดพี่ตุ้ยอ่ะ ผมยืนยันนะว่าเป็นชะตาที่มาจากเบื้องบนเลย เหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมาเกิด หรือเป็นลูกหลานของเทวดามาเกิด แน่ๆแล้ววันที่ตายก็ยังไม่ถึงอายุแน่ๆ41ถูกไหมครับปีนี้ 41ยังแน่ๆอีกนานเลยด้วย
ค่ะ โอ
มีวิธีช่วยไหมคะ
้
วิธีช่วยนะฮะตอนนี้ทำได้อย่างเดียว ก็คือเราต้องส่งบุญให้เขาเยอะที่สุด ส่งบุญให้เขาเยอะที่สุด โดยที่ไม่ต้องไปถวายสังฆทาน ทำไปอะไรอย่างเดียวก็ได้ให้เราใช้วิธีสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนอนและส่งแผ่เมตตาให้เขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆและตรงนี้จะเบาลง เขาจะเบาลงแล้วเวลาจะถูกล่นลงมาด้วยบุญที่เราส่งให้กุศลที่เราส่ง ชะตาเขาจริงๆจะอยู่ที่51ถึง63นี่คือขอบเขตที่เขาจะอยู่
ก็ยังอีกนานนะ
ก็ยังอีกเป็น10 ปีจริงๆแล้วแต่ถามว่าถ้าระหว่างนี้เขาสร้างบุญไปเรื่อยๆ หรือเขาเดินไปตามเส้น ที่บอกว่าเขาลงมาบำเพ็ญแล้วเขา อยู่กับธรรมะอยู่กับบุญกุศลอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะต่อไปได้อีก แต่ตรงเนี้ยที่ผมบอกว่ามาจากอุบัติเหตุซึ่งเป็นอุบัติเหตุจากสิ่งที่มองไม่เห็นแน่นอน เพราะตอนนี้ เขาตายพี่ตุ้ยบุญน้อยมากและเป็นจุดที่ดวงตกพอดี ก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ตอนพี่ตุ้ยอยู่เนี่ยเขาทำบุญบ้างไหมครับ
จะเป็นคนพาทำมากกว่า
ทำใช่ไหมเราพาเขาทำ
ใช่
เพราะส่วนใหญ่เขาจะไม่ทำบุญเขาจะไม่มาทางนี้เลยแล้วก็ทำบุญแล้วเขาไม่ได้กรวดน้ำไม่ได้อุแผ่อะไรเลย
อืม
เพราะงั้นบุญเขาน้อยมากตอนนี้ พอวันที่ทุกอย่างชะตามต้องกันพอดีวันที่เขาตายบุญดวงเขาตกพอดีแล้วจังหวะที่ตัวตายตัวแทนพอดีจิตเปิดพอดี ก็เลยเกิดเหตุการณ์
สุดท้ายแล้วนะคะอยากให้พี่โฟกเนี่ยถามพี่ตุ้ยว่าพี่ตุ้ยเนี่ยมีบันทึกสุดท้ายที่อยากจะบอกพี่แอนไหมคะ
เขาขอแค่ว่า ช่วยดูแล ทุกสิ่งทุกอย่างของเขา หลังจากนี้ครับ ซึ่งตอนนี้เขายังไม่ได้ไปไหน เพราะเขายังต้องอยู่อีกเป็น10 ปีผมบอกไว้เลย ซึ่ง เรามีหน้าที่ ที่จะส่งบุญให้เขาไปเรื่อยอย่างที่ผมบอกนะครับทำบุญนั่งสมาธิกรรมฐานสวดมนต์ส่งบุญให้เขา แต่นี่คือไม่ใช่สิ่งที่เขาขอนะ สิ่งที่เขาขอคือเขาอยากให้เราดูแล ทุกสิ่งทุกอย่างของเขา ผมถามหน่อยครับเราได้มีลูกหรือว่าเลี้ยงอะไรแทนลูกหรือมีลูกบุญธรรมหรือ
แมว
มีไหมเขาบอกเขาอยากให้เราดูแล เขารักเขา
แมว
ครับเขาอยากให้เราดูแลให้ดีเขาบอก
ตอนนี้ของทุกอย่างก็ดูแลให้หมด
ครับเขาบอกว่าให้ดูแลฝากดูแลลูกผมเลยถามไงว่านะครับนี่คือบันทึกสุดท้ายที่เขาอยากบอก นะครับเขาจะได้หมดห่วง
แล้วพี่แอนมีอะไรอยากจะบอกพี่ตุ้ย ไหมคะ
ก็ จะทำหน้าที่ให้เต็มที่จะดูแลให้ ทุกอย่าง ก็รักเหมือนเดิม
พี่พงษ์นี่หมายถามหน่อยว่าตอนนี้พี่ตุ้ยเขายืนอยู่ตรงไหน
พี่ตุ้ยอยู่ตรงนี้ครับยังอยู่ที่เดิมนะครับนั่งอยู่ตรงนู้น
ตรงนี้ ตรงนู้น
ตรงกลาง
ค่ะนี่หมายอยากจะให้พี่แอนอะ บอกกับพี่ตุ้ยเป็นครั้งสุดท้ายอยากจะให้มองหน้าเขาที่เขายืนอยู่ตรงนี้มีอะไรอยากจะพูดกับเขาอะคะ
ก็รับปากว่าจะดูแลทุกอย่างของพี่ตุ้ยให้อย่างดีที่สุด พี่ก็รู้ว่าหนูทำได้อยู่แล้วแหละ
เขาบอกอย่าลืมนาฬิกาด้วยนะ เขา
ได้ได้ตอนนี้หนูยังจัดของไม่เสร็จเลยเดี๋ยวหนูไปดูให้แล้วหนูมาเก็บไว้ให้ทุกอย่างของพี่ก็คืออยู่กับหนูแหละ แมวป๋าถ้า พี่ต้องการก็คือดูแลให้ แล้วก็ รักนะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณ
ค่ะ
พี่แอนมากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอบคุณที่มาแชร์ประสบการณ์มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะเดี๋ยวทางรายการเรามียันมาให้เป็นที่ระลึกด้วยนะ
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นยัน
เอาไปเสริมเป็นสิริ
พระพิฆเนศนะ
ค่ะ
มงคล
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แอนมากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ท่านผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากจะร่วมแชร์ประสบการณ์หรืออยากพูดคุยนะคะก็สามารถติดต่อทางทีมงานมาได้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะทางรายการ The Ghost Diary บันทึกสุดท้ายที่คนตายอยากบอกต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เขาไม่ได้ตั้งใจตายนะ
เหรอ
บอกไว้ก่อนเลย เขาอยากประชด แต่ช่วยไม่ทัน
เขาก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตายค่ะ
ใส่บาตรใส่ก๋วยเตี๋ยวให้เขาพอใส่พริกให้เขาด้วยนะ
วันที่เสียคือซื้อไปทิ้งไว้ให้เขาแล้วคือเขายังไม่ได้ทาน
ครับดวงแบบนี้นะฮะต่อให้ เล่นๆก็ตาย